มิใจเสนอ สาระ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับเกร็ดความรู้ avocado สำหรับผู้ปลูก avocado มือใหม่ การทำสวน avocado ณเวลาปัจจุบันนี้ถือว่ากำลังเป็นที่นิยมและกำลังมาแรง เกษตรกรหลากหลายอาชีพนะครับหันมาปลูก avocado กันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะปลูกเป็นพืชหลักหรือพืชเสริมนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่มีเป้าหมายกันทั้งสิ้น แต่สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำสำหรับมือใหม่ นั่นก็คือควรศึกษานะครับข้อมูลเกี่ยวกับ avocado ให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน การเลือกสายพันธุ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่เป็นเรื่องสำคัญมาก ควรเน้นพันธุ์คุณภาพพันธุ์การค้าเป็นหลัก พันธุ์ที่ผู้คนส่วนใหญ่นะครับยอมรับมากที่สุด เน้นปลูกง่ายดูแลง่าย ขายง่าย เสียหายน้อย พันธุ์ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กล่าวมานี้ควรจะเป็นตัวเลือกที่ 1 การศึกษาข้อมูลก่อนจะช่วยให้การวางแผนของเราเป็นระบบมากขึ้น ผิดพลาดน้อยลงนั่นเอง และการรับข้อมูลจะต้องใช้วิจารณญาณไตร่ตรองนะครับ อิงข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด การอธิบายที่เป็นกลางไม่เอ็นเอียง อธิบายทั้งข้อดีและข้อด้อยอย่างตรงไปตรงมา เพราะไม่มีพันธุ์ไหนดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่พูดแต่ข้อดีปกปิดข้อด้อยทำให้ผู้ปลูก avocado หลายรายนะครับ เสียเวลามาก จุดที่ผู้ปลูก avocado มือใหม่พลาดมากที่สุดก็คือการไม่ศึกษาข้อมูล การตลาดและสายพันธุ์ต่างๆ ไม่รู้จักข้อมูลของแต่ละพันธุ์ดีพอ เขาบอกพันธุ์นู้นดีพันธุ์นี้ดี เราก็เอออตามเขา ปรึกษาคนมีประสบการณ์มาก่อน ก็อาจจะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัวร์กว่าสำหรับสวนลุงใหญ่นั้น อันดับแรกเราจะถามลูกค้าก่อนว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ พื้นที่สภาพอากาศเป็นยังไง สภาพดินโอเคไหม และควรจะเป็นสายพันธุ์ไหนที่เหมาะกับสภาพพื้นที่ เราก็จะ
ดูขึ้นเยอะสวย
แนะนำเป็นลำดับนะครับ 1 2 3 ไป ถ้าปลูกไว้ทานเองเราก็จะแนะนำอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าปลูกเพื่อการค้าก็จะแนะนำไปอีกอย่าง แต่ทุกพันธุ์ก็ต้องได้คุณภาพนะครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ถึงระดับที่ดีเยี่ยม ตลาดถึงจะไปได้ พันธุ์ไหนมีปัญหาเยอะดูแลยากใช้ทุนมาก เราก็ต้องบอกกันตามตรง แต่ที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและการตัดสินใจของลูกค้าเองนะครับ แต่ถ้าอยากเรียนรู้เองอยากลองดูมันก็ต้องยอมเสียเวลานะ เราได้แค่แนะนำและให้คำปรึกษา ผมเชื่อว่าคนที่เคยทำสวนมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 ปีจะเข้าใจดี คงจะมีประสบการณ์มาระดับหนึ่งแล้ว จะรู้ถึงนิสัยการเจริญเติบโตของแต่ละพันธุ์ว่าพันธุ์ไหนเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยากนะครับ หรือคุ้มไม่คุ้ม ครับบางทีเราก็ต้องเปิดกว้างรับข้อมูลใหม่ๆนะครับอัปเดตเรียนรู้ศึกษาสายพันธุ์ใหม่ๆดีๆนะครับเพื่อเป็นการปรับตัวให้อยู่รอดของชาวสวนเองนะครับ ปลูกแต่พันธุ์เก่าๆเดิมๆไม่มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆผมบอกเลยนะครับจะอยู่ยากมากขึ้น เพราะกระแสมันมาแรงนะครับ ตลาดมันแข่งขันตลอดเวลา ยิ่งใครปลูกพื้นเมืองเยอะๆนะครับผมว่ามันไปยากแล้วในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ เพราะพันธุ์ใหม่ๆดีๆมาแทนที่เยอะราคาก็จะ พอเอื้อมถึงนะครับ ในอนาคตถ้ามีสายพันธุ์ใหม่ๆดีๆนะครับอร่อยๆราคาถูกลงนะครับพันธุ์พื้นเมืองอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ คำว่าเปิดกว้างในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องเอากันทุกๆพันธุ์เลยนะฮะต้องฟังให้เข้าใจนะครับ ตอนนี้วงการ avocado มันเปิดกว้างนะครับ ที่สุดก็ยังมีของที่สุดอีกนะฮะเพราะทุกอย่างไม่เคยหยุดนิ่งมันวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ เพื่อพยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศปัจจุบันนะครับ พันธุกรรมแปรเปลี่ยนได้จาก1ไป2จาก2ไป3จาก100ไปพันจากหมื่นไปแสนเป็นล้านนะครับแต่จะมีดีแค่1ในล้านเท่านั้นเอง และอีกหนึ่งเหตุผลก็คือผู้บริโภคเนี่ยจะมีตัวเลือกที่มากขึ้นไม่จำเจนะ เพราะมนุษย์มีประสาทสัมผัสทางลิ้นที่ละเอียดอ่อนมากที่สุด รับรสแยกแยะรส รู้จักเลือกรสนะครับมันก็จะช่วยให้การทาน avocado เป็นไปอย่างต่อเนื่องไม่เบื่อง่าย การปลูก avocado เพื่อการค้านะครับไม่จำเป็นต้องขนาดว่าเอามันทุกพันธุ์เลย บางทีมันมากเกินไปจนเกิดความสับสนวุ่นวายได้นะครับ แต่ควรที่จะโฟกัสเลือกพันธุ์ที่มีคุณภาพพันธุ์การค้าที่ตลาดยอมรับ เพียงไม่กี่พันธุ์ก็ได้แล้ว เว้นแต่บางคนที่ชอบสะสมสายพันธุ์ แต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเพราะพืชสร้างกระแสมาเยอะ พันธุ์น้องใหม่ๆมาเยอะแยะนะไม่รู้มาจากไหน บางพันธุ์ก็มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้บางพันธุ์ก็ตั้งชื่อกันเองนะครับโฆษณาเกินคุณภาพปั่นราคาไม่สมกับค่าตัว เพราะฉะนั้นของดีจริงมันต้องใช้เวลาพิสูจน์นะครับต้องดูกันยาวๆ ประเมินจากทุกสัดส่วนนะครับเช่นลักษณะการเจริญเติบโตสภาพต้นแข็งแรงไหมทนโรคไหมนะครับติดลูกดีไหม มันต้องมีรายละเอียดที่มีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับมาพิจารณาถึงจะการันตีได้ สำหรับพันธุ์การค้าไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ใหม่หรือพันธุ์เก่านะครับแม้จะผ่านไปกี่สิบปีก็ไม่เคยตกเทรนนะครับ ถ้าคุณภาพไม่ด้อยลงความนิยมไม่ลดหายเช่นพันธุ์แฮส รู้จักกันทั้งประเทศนะครับเข้ามาในประเทศไทยกี่ปีละ ไม่ต่ำกว่า20ปีนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็ ยังนิยมชมชอบอยู่เพราะคุณภาพเขาได้เนื้อดี ทานได้ทั้งหมดเกือบ 100% นะครับปัญหาเน่าเสียน้อยมันคุ้มค่ากับค่าตัว มันติดอยู่แค่การรักษาดูแลที่ยากกว่าพันธุ์อื่นๆทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อด้อยของเขา สำหรับผู้บริโภคโอเค แต่การผลิตให้ได้คุณภาพมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
เราจะได้ไปบรรยายแบบ
อุปสรรคเยอะ นะครับ ทั้งภายในภายนอก
ขั้นตอนกระบวนการผลิต
คุณภาพระดับพรีเมียมเนี่ย
การ
ย่อมเนื้อหอมกว่าทุกพันธุ์
ปรับ
อีกอย่างมันเป็นพันธุ์ที่ยังปรับตัวไม่ได้นะครับ กับสภาพอากาศบ้านเรา เคยชินกับสภาพอากาศที่เย็นตลอดปี มาเจอสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวอับชื้น ทุกอย่างมาเลยเหมือนถูกเร่งรัดนะครับ อากาศร้อนอะไรๆก็ต้องเร็วขึ้น การเจริญพันธุ์ก็รวนนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวก็เร็วขึ้นนะครับ ทำให้แก่ก่อนวัยขนาดผลเล็กลงนะครับ ลูกกลมๆป้อมๆนะไม่สมบูรณ์ บวกกับสภาพดินที่สะสมโรคเยอะนะครับทำให้เชื้อราที่ก่อโรคมีฤทธิ์รุนแรงเกินกว่าภูมิต้านทานของพันธุกรรม ของพันธุ์แฮชจะต้านได้ จึงมักจะเห็นการติดเชื้อแทบทุกๆต้นนะครับ และมักออกอาการในช่วงวัยที่เริ่มต้นให้ผลผลิตเป็นต้นไปนะครับ เพราะนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ avocado แฮชขาดตลาด ภาคการผลิตชะลอตัวมันดูแลยาก เกษตรกรบางรายปล่อยตามธรรมชาติเลยนะฮะ คุณภาพเลยด้อยตามไม่ได้มาตรฐาน ส่วนเกษตรกรที่ยังสู้อยู่นะครับ ก็ลงทุนใช้ยาเคมีดีๆนะครับ เพื่อกำจัดโรค หมดเงินไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ก็ไม่อาจจะต้านอาการติดเชื้อได้ ไม่อาจจะรักษาโรคนี้ให้หายขาดได้นะครับ ได้แต่บรรเทาไปชั่วคราว อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับก็ด้วยสภาพอากาศบวกกับสภาพดินที่เป็นปัจจัยหลักนะครับทำให้เชื้อโรคปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแฮช avocado ปรับตัวลำบากมาก อยู่ยาก แพ้ทุกสนามรบนะครับ ช่วง 1-3 ปีแรก อาจจะเติบโตได้ดีนะครับ แต่หลังจากให้ผลผลิต ไปหลายๆ ปีนะครับ โรคประจำตัวก็ค่อยๆกำเริบอีก ถ้าอยู่ในถิ่นเดิมของเขานะครับ ก็คงจะเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ เพราะดูจากผลผลิตที่นำเข้าก็ถือว่ามาตรฐาน หรือในประเทศไทยของเราเองที่มีสภาพอากาศใกล้เคียงนะครับ เช่นพื้นที่สูง ดินดีอากาศเย็นได้ อากาศดีแต่ดินไม่ดีก็ยังไม่ครบองค์ประกอบของเขา เกษตรกรผู้ปลูกอะโวคาโดส่วนใหญ่จะมีรายได้จากพันธุ์บัคคาเนีย พันธุ์บูธเจ็ด ปีเตอร์สัน และพันธุ์พื้นเมืองเป็นหลัก เพราะเป็นพันธุ์ที่ดูแลง่ายทนโรค ลูกดก ลูกใหญ่ น้ำหนักดี คุณภาพระดับปานกลาง ก็พอใช้ ราคาตามสภาพตามคุณภาพนะครับ ต้นทุนต่ำ ผมคิดว่าเราควรที่จะโฟกัสมาที่พันธุ์ท้องถิ่นของบ้านเราเองนะครับ ทางที่ดีเราควรที่จะผลักดันนะครับ สายพันธุ์ดีๆของบ้านเรา นะครับ เลือกพันธุ์ที่ถูกกับสภาพอากาศบ้านเราดีที่สุด เพราะมันปรับตัวได้ดีมาก ภูมิต้านทานโรคค่อนข้างดี แข็งแรงทนทาน ทนแล้ง ทนแมลงนะครับ คัดสรรพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะ มีความนิ่ง ทางพันธุกรรมดีนะครับ เนื้อดีมีคุณภาพ อร่อยรสชาติดีเป็นต้น โดยผ่านขั้นตอนการคัดสรร ที่มีมาตรฐานนะครับ ผ่านการศึกษาทดลองนะครับ ประเมินความเป็นไปได้นะครับ เพื่อส่งเสริม และผลักดันพันธุ์ดีๆของไทยเราบ้างนะครับ คลิปนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ครับ